สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้นะคะเรามาเรียนวิทยาศาสตร์นะคะ กับคุณครูกุ๊กไก่คนเดิมค่ะ นักเรียนขาวันนี้นะคะ คุณครูนะคะจะมาทบทวนให้นักเรียนนะคะ ในหน่วยการเรียนรู้ที่1นะคะ เรื่องความหลากหลายของสิ่งมีชีวิตค่ะ เด็กๆค่ะคุณครูจะทบทวนให้ก่อนที่เราจะสอบกลางภาคกันนะคะ ในการสอบกลางภาคในครั้งนี้นะคะ เด็กๆ คุณครูจะสอบอยู่2หน่วยนะคะ คือหน่วยที่1ค่ะ หน่วยการเรียนรู้เรื่องความหลากหลายของสิ่งมีชีวิต และหน่วยที่2ค่ะ เรื่องพืชและประเภทของพืชค่ะ เดี๋ยวเราจะไปเริ่มทบทวนกันเลยนะคะ เด็กๆ ขอในคลิปนี้นะคะ ขอให้นักเรียนตั้งใจฟังคุณครูนะคะ แล้วเปิดหนังสือเรียนไปพร้อมๆกันเลยค่ะ นักเรียนคะนักเรียนหยิบหนังสือหน้านี้ขึ้นมาได้เลยค่ะ เห็นไหมคะ หนังสือวิทยาศาสตร์ระดับชั้นป.4 ของเราค่ะ เล่มนี้หน้าตาแบบนี้คุณครูว่านักเรียนคงจำกันได้แล้วนะคะ หยิบขึ้นมาเลยค่ะ นักเรียนคะใครหยิบขึ้นมาแล้วนะคะ เปิดไปหน้าที่8กันเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะไปเริ่มทบทวนกันเลยจ้า นักเรียนค่ะนักเรียนดูในหน้าที่8ของนักเรียนนะคะแล้วก็ดูแล้วก็ฟังคุณครูด้วยนะคะลูกๆ ลักษณะนะคะและการดำรงชีวิตของสัตว์นะคะ สิ่งมีชีวิตต่างๆรอบตัวเราค่ะ ไม่ว่าจะเป็นสิ่งมีชีวิตหรือสิ่งไม่มีชีวิตนะคะ เราสามารถจัดกลุ่มสิ่งมีชีวิตนะคะ เป็นกลุ่มพืชและก็กลุ่มสัตว์ และกลุ่มที่ไม่ใช่พืชและก็ไม่ใช่สัตว์ค่ะ เรามาดูกลุ่มที่1กันเลยค่ะเด็กๆ กลุ่มที่1ก็คือกลุ่มสิ่งมีชีวิตที่เป็นกลุ่มพืช คุณครูมักจะพูดเสมอค่ะ ว่ากลุ่มพืชนั่นคือรอบตัวเรานะคะ มีพืชมากมายหลายชนิดเลยค่ะ แต่พืชทำไมคะ พืชสร้างอาหารเองได้ และเคลื่อนที่ด้วยตัวเองไม่ได้ ถูกไหมคะ ถ้าคุณครูพูดว่า สร้างอาหารเองได้ และเคลื่อนที่ด้วยตัวเองไม่ได้ นั่นหมายความว่าคุณครูกำลังหมายถึงกลุ่มสิ่งมีชีวิตที่เป็นกลุ่มพืชนั่นเองนะคะ เด็กๆ แต่ถ้าคุณครูบอกว่า สัตว์นะคะ สัตว์กินสิ่งมีชีวิตอื่นเป็นอาหารและเคลื่อนที่ได้นะคะ อันนี้ก็คือกลุ่มสิ่งมีชีวิตที่เป็นกลุ่มสัตว์ใช่ไหมคะแล้วถ้าคุณครูสมมติว่า A สิ่งมีชี A กินสิ่งมีชีวิตอื่นเป็นอาหารและเคลื่อนที่ได้และคุณครูถามว่าหมายความว่าอะไรนักเรียนตอบได้ไหมคะว่า A ตัวนั้นที่คุณครูบอกว่า A กินสิ่งมีชีวิตอื่นเป็นอาหารและเคลื่อนที่ได้ หมายความว่ากลุ่มนั้นคือสิ่งมีชีวิตที่เป็นกลุ่มสัตว์นั่นเองค่ะนะคะ นักเรียนสิ่งมีชีวิตเป็นกลุ่มสัตว์นะคะ คุณครูจะขอเน้นย้ำนะคะ กินสิ่งมีชีวิตอื่นเป็นอาหารและเคลื่อนที่เองได้นะคะ ต่อมานะคะเด็กๆเราจะไปดูกันต่อในหน้าที่9กันเลยค่ะ นักเรียนขามาดูหน้าที่ 9 นะคะ ถ้าเราจัดจำแนกนะคะ ตามประเภทอาหารที่สัตว์กินนะคะ เราจะแบ่งได้กี่ประเภทคะ ถ้าเราจัดจำแนกนะคะ ตามประเภทอาหารที่สัตว์กินเราจะแบ่งได้ 3 ประเภทนั่นเองค่ะ ก็คือสัตว์กินพืชถูกไหมคะ ก็ได้แก่พวกควาย ม้า ช้าง กระต่าย พวกนี้ใช่ไหมคะ คือสัตว์ที่กิน ขอโทษค่ะ คือสัตว์ที่กินพืชเป็นอาหารนะคะ ต่อมาค่ะ สัตว์ที่กินเนื้อสัตว์ค่ะ ก็ได้แก่พวกเสือเหยี่ยวจระเข้อะไรคะ สิงโต พวกนี้นะคะ คือเป็นสัตว์ที่กินสัตว์เป็นอาหารนั่นเองค่ะ ต่อมาประเภทที่ 3 ประเภทสุดท้ายแล้วค่ะ สัตว์ที่กินทั้งพืชและเนื้อสัตว์นะคะ ก็ได้แก่พวกอะไรคะ ไก่นกเอี้ยงใช่ไหมคะ สุนัขแมว พวกนี้นะคะที่คือกินทั้งพืชแล้วก็เนื้อสัตว์เป็นอาหารค่ะ เราไปดูกันต่อเลยนะคะเด็กๆนักเรียนค่ะเปิดไปเลยค่ะ เปิดไปหน้าที่ 15 เลยค่ะ เราจะมาเรียนกันต่อเลยนะคะ คือสิ่งมีชีวิตกลุ่มที่ 2 ค่ะ คือสิ่งมีชีวิตที่เป็นกลุ่มที่ไม่ใช่พืชและสัตว์นั่นเองค่ะนะคะ นักเรียนค่ะเห็ดลานะคะลูกและจุลินทรีย์นะคะ เป็นสิ่งมีชีวิตที่อยู่จัดอยู่ในกลุ่มที่ไม่ใช่พืชนะคะ แล้วก็ไม่ใช่สัตว์นั่นเองค่ะ เห็ดลานะคะมีมากมายหลายชนิดเลยค่ะเด็กๆ มีรูปร่างและขนาดที่แตกต่างกันไปนะคะ อย่างในหนังสือของนักเรียนค่ะ รูปแรกก็คือรูปเห็ดหูหนูนักเรียนเคยทานไหมคะ ต่อไปเห็ดโคนค่ะ หน้าตาเป็นแบบนี้ค่ะต่อมาก็คือเห็ดเผาะค่ะ เห็ดเผาะนี่เอามาแกงอร่อยมากๆเลยนะคะ นักเรียนขาจำด้วยนะคะ เห็ดลานะคะ จัดอยู่ในกลุ่มที่ไม่ใช่พืชและไม่ใช่สัตว์นะคะ เด็กบางคนมักจะเข้าใจว่าเห็ดพวกนี้จัดอยู่ในกลุ่มพืช ไม่ใช่นะคะ เห็ดลานั้นอยู่ในกลุ่มที่ไม่ใช่พืช ไม่ใช่สัตว์นะคะ คุณครูขอเน้นย้ำแล้วนะคะ เด็กๆต่อไปเรียนกันต่อเลยค่ะ นักเรียนขาต่อมาค่ะ ก็จะเป็นจุลินทรีย์ค่ะนะคะ หน้าที่ 17 ค่ะ จุลินทรีย์นะคะเป็นสิ่งมีชีวิตนะคะ ที่มีขนาดเล็กมากค่ะ เราไม่สามารถมองเห็นได้ด้วยตาเปล่านะคะ เด็กๆ เราจึงต้องใช้กล้องจุลทรรศน์ค่ะ หน้าตาเป็นแบบนี้นะคะ ในการดูเชื้อจุลินทรีย์ค่ะ นักเรียนค่ะ ก็จะมีนะคะที่จะมองเห็นได้นะผ่านกล้องจุลทรรศน์นะคะ ก็จะมียีสต์ค่ะแบคทีเรียค่ะนะคะ นักเรียนต่อมาค่ะ นักเรียนขาอะมีบานักเรียนดูรูปร่างหน้าตาในหนังสือของนักเรียนได้เลยค่ะ อันนี้คืออะมีบา รูปนี้คือพารามีเซียมค่ะนักเรียนพวกนี้นะคะอะมีบาพารามีเซียมนะคะเป็นสิ่งมีชีวิตที่พบได้ในแหล่งน้ำทั่วไปนะคะเช่นบึงน้ำหนองน้ำแต่เราค่ะไม่สามารถมองเห็นด้วยตาเปล่าของเราได้นะคะเราต้องไปตักน้ำตรงนั้นมาค่ะแล้วก็ไปใส่แผ่นสไลด์นะคะแล้วก็ผ่านกล้องจุลทรรศน์ในการส่องดูเชื้อพวกนี้ค่ะเด็กๆต่อมากันค่ะประโยชน์ของจุลินทรีย์ค่ะนักเรียนคะเราสามารถนำจุลินทรีย์ต่างๆนะคะที่มีประโยชน์ต่อร่างกายนะคะนำมาผลิตเป็นอะไรคะ นำมานะคะแบคทีเรียนะคะประโยชน์ของจุลินทรีย์นะคะก็คือแบคทีเรียบางชนิดนะคะนำมาทำเป็นนมเปรี้ยวได้นำมาเป็นโยเกิร์ตได้นะคะจำไว้ด้วยนะคะมีออกสอบนะลูก จุลินทรีย์นะคะประเภทแบคทีเรียนะคะนำมาทำเป็นนมเปรี้ยวนำมาทำเป็นโยเกิร์ตนะคะแล้วยีสต์ค่ะนักเรียนค่ะยีสต์เราก็นำมาเป็นส่วนผสมในการทำขนมปังนั่นเองค่ะขนมปังที่เรารับประทานแหละค่ะจะมีส่วนผสมที่มาจากยีสต์นะคะต่อมาค่ะมารู้ถึงโทษของจุลินทรีย์บ้างค่ะแบคทีเรียบางชนิดค่ะทำให้อาหารบูดเน่าได้นะคะเมื่อเรารับประทานอาหารนั้นเข้าไปแล้วค่ะจะทำให้เราปวดท้องค่ะท้องเสียได้นะคะถ้าใครมีอาการหนักๆนะคะควรไปพบแพทย์นะคะ ต่อมาค่ะอาหารที่ปรุงสุกๆดิบๆนะคะจะประกอบไปด้วยแบคทีเรียจำนวนมากเลยค่ะที่ก่อให้เราเกิดโรคได้นะคะเราก็ไม่ควรทานอาหารที่ปรุงสุกๆดิบๆนะคะอย่านักเรียนไปฟังคุณครูต่อเลยค่ะ นักเรียนขาเรามาดูกันต่อเลยนะคะลาบางชนิดนะคะนักเรียนมีประโยชน์นะคะลาบางชนิดนะคะมีประโยชน์เรานำมาผลิตเป็นยาและอาหารได้ค่ะดูนะคะ เรามาทำเป็นยาเพนิซิลลินค่ะนะคะเรามาทำเป็นเนยแข็งค่ะเนยแข็งที่นักเรียนชอบรับประทานกันนะคะเนยหวานเนยเค็มเราทำมาจากลานะคะต่อไปค่ะซีอิ๊วค่ะที่คุณแม่ไว้ทำกับข้าวค่ะก็มีการขบวนการหมักมาจากลานั่นเองค่ะต่อมาเต้าเจี้ยวค่ะเต้าเจี้ยวนี้นะคะก็ผลิตขบวนการหมักผลิตมาจากลาเช่นกันต่อมาค่ะลามีประโยชน์แล้วใช่ไหมคะต่อมาลาก็ต้องมีโทษด้วยค่ะโทษของลานะคะลาจะเกิดขึ้นบนอะไรคะผลไม้ที่เน่าเสียนั่นเองนะคะบางคนค่ะเก็บผลไม้ไว้นานค่ะเกิดเป็นเชื้อราขึ้นบริเวณผลไม้ค่ะเคยเห็นขนมปังหมดอายุไหมคะเด็กๆก็เป็นไงคะลาก็จะขึ้นบนขนมปังที่หมดอายุนะคะแล้วลาก็ยังขึ้นบนถั่วลิสงด้วยค่ะเดี๋ยวเราไปเรียนกันต่อเลยจ้า นักเรียนขานักเรียนหยิบใบนี้ขึ้นมาเลยค่ะใบที่คุณครูแจกให้เห็นไหมคะอันนี้คุณครูย่อมาให้ดูก่อนนะคะให้ดูเรื่องความหลากหลายของสิ่งมีชีวิตนะคะนักเรียนหยิบขึ้นมาแล้วใช่ไหมคะนักเรียนดูในใบของนักเรียนได้เลยนะคะนำดินสอขึ้นมาค่ะขีดเขียนค่ะตามที่คุณครูพูดเพิ่มเติมนะคะไฮไลท์ไว้ก็ได้ค่ะเพราะตรงนี้นะคะที่คุณครูกำลังสอนอยู่นะในคลิปนี้นะคะมีออกสอบก่อนกลางภาคด้วยนะคะหยิบขึ้นปากดินสอปากกาไฮไลท์อะไรหยิบขึ้นมาเลยค่ะขีดเขียนให้เราได้จดได้จำไว้นะคะคุณครูนะคะก็ได้นำมาทำเป็นสไลด์อีกสไลด์หนึ่งให้นักเรียนดูนะคะคือในภาพนี้มันเล็กมันอาจจะมองไม่ค่อยเห็นนะคะเดี๋ยวเราไปดูอีกสไลด์หนึ่งกันเลยค่ะ นักเรียนขามาดูในสไลด์นี้ค่ะคุณครูก็ได้ทำมาให้นักเรียนได้มองเห็นได้ชัดนะคะทบทวนกันนะคะนักเรียน ก่อนสอบกลางภาคนะคะในใบนี้นะคะเห็นไหมคะนักเรียนทุกคนมีใบนี้แล้วใช่ไหม คุณครูเชื่อว่าต้องมีแล้วมาดูกันค่ะสิ่งมีชีวิตกลุ่มพืชและสิ่งมีชีวิตกลุ่มสัตว์นะคะก็จะมีลักษณะการดำรงชีวิตแบ่งได้2ประเภทค่ะก็คือสิ่งมีชีวิตกลุ่มพืชคืออะไรคะคุณครูเน้นย้ำเสมอค่ะพืชสร้างอาหารเองได้และเคลื่อนที่ด้วยตัวเองไม่ได้นะคะ 2 สิ่งมีชีวิตกลุ่มสัตว์ค่ะกินสิ่งมีชีวิตอื่นเป็นอาหารและเคลื่อนที่ได้นะคะ นักเรียนค่ะเรามาดูกันต่อเลยค่ะในกลุ่มที่2ค่ะสิ่งมีชีวิตกลุ่มที่ไม่ใช่พืชและก็สัตว์นะคะนักเรียน1เลยคือเห็ดลาค่ะนักเรียนค่ะต่อไปนี้นะคะถ้าใครถามนักเรียนว่าเห็ดลาเป็นพืชไหมตอบได้ไหมคะนักเรียนตอบด้วยความมั่นใจได้เลยค่ะว่าเห็ดลานั้นไม่ใช่พืชค่ะเห็ดลาจัดอยู่ในกลุ่มสิ่งมีชีวิตที่ไม่ใช่พืชและสัตว์นั่นเองค่ะเห็ดลานะคะเด็กๆก็มีหลายขนาดค่ะมีรูปร่างที่แตกต่างกันไปนะคะเช่นเห็ดหูหนูเห็ดโคนเห็ดเผาะเห็ดฟางเห็ดนางฟ้าพวกนี้ค่ะและก็เห็ดเข็มทองอร่อยเชียวต่อไปนะคะ2คือจุลินทรีย์ค่ะเป็นสิ่งมีชีวิตที่มีขนาดเล็กมากใช่ไหมคะเราไม่สามารถมองเห็นด้วยได้ตาเปล่านะคะเราต้องใช้ผ่านกล้องจุลทรรศน์นะคะคุณครูขอเน้นย้ำนะคะว่าถ้าเราต้องการดูเชื้อจุลินทรีย์เราต้องดูผ่านกล้อง จุลทรรศน์นั่นเองค่ะเก่งมากครูเชื่อว่าต้องมีนักเรียนคนไหนตอบถูกแน่เลยนักเรียนขาวันนี้นะคะคุณครูก็ได้ทบทวนให้นักเรียนแล้วนะคะในเรื่องความหลากหลายของสิ่งมีชีวิตใช่ไหมคะถ้าคุณครูพูดว่าสร้างอาหารเองได้เคลื่อนที่ด้วยตัวเองไม่ได้นึกถึงอะไรคะ กลุ่มพืชนั่นเองค่ะแต่ถ้าบอกว่ากินสิ่งมีชีวิตอื่นเป็นอาหารและเคลื่อนที่ได้คือกลุ่มสัตว์นั่นเองค่ะ ต่อมาสัตว์นะคะถ้าแบ่งตามประเภทอาหารที่สัตว์กินแบ่งได้กี่ประเภท3ประเภทคือสัตว์กินพืชสัตว์กินเนื้อสัตว์และสัตว์ที่กินทั้งพืชและเนื้อสัตว์นั่นเองถูกต้องไหมคะวันนี้นะคะเราทบทวนเสร็จแล้วคุณครูก็มีแบบฝึกหัดมาให้นักเรียนทำไปพร้อมๆกับคุณครูเลยค่ะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ นักเรียนวันนี้นะคะคุณครูก็ได้ตั้งคำถามมาให้นักเรียนนะคะตอบเพื่อเป็นการทบทวนความรู้ที่เราได้เรียนไปเมื่อกี้ค่ะเรามาดูกันเลยค่ะ นักเรียนค่ะดูกันเลยนะคะข้อแรกนะคะคือสร้างอาหารเองได้และเคลื่อนที่ด้วยตัวเองไม่ได้หมายถึงอะไรคะสร้างอาหารเองได้และเคลื่อนที่ด้วยตัวเองไม่ได้มีให้เลือกค่ะกอไก่แมวขอไข่สุนัขคอควายมะม่วงงองูไก่นักเรียนตอบอะไรคะตอบอะไรคะ เก่งมากคุณครูรู้ว่านักเรียนตอบคอควายมะม่วงค่ะเพราะมะม่วงนั้นอยู่ในกลุ่มที่เป็นพืชใช่ไหมคะเพราะว่าพืชนั้นทำไมสร้างอาหารเองได้แต่และเคลื่อนที่ด้วยตัวเองไม่ได้เก่งมากเยี่ยมไปดูข้อต่อไปกันเลยค่ะ เรามาดูข้อต่อไปกันเลยค่ะเด็กๆนักเรียนขาอันนี้นะคะก็เป็นอีกโจทย์อีกข้อหนึ่งนะคะนักเรียนขาสิ่งมีชีวิตคุณครูขอโทษค่ะสิ่งมีชีวิต P นะคะที่คุณครูกำลังพูดถึงนะคะ สิ่งมีชีวิต P ย่อยสลายซากพืชย่อยสลายซากพืชซากสัตว์เมื่อตายลง นะคะแล้วก็พบได้ทั่วไปในบริเวณที่มีความชุ่มชื้นค่ะคุณครูถามว่าสิ่งมีชีวิต P ได้แก่ข้อใดคะคือสิ่งมีชีวิต P คือสามารถย่อยสลายซากพืชซากสัตว์เมื่อตายลงค่ะและพบได้ในบริเวณที่มีความชุ่มชื้นค่ะหมายถึงอะไรคะอะมีบ้าหรือเปล่ากระรอกไหมหรือว่ามดหรือว่าเห็ดลาคะ สิ่งมีชีวิต P ก็คือเห็ดลานั่นเองค่ะคือย่อยสลายซากพืชซากสัตว์เมื่อตายลงแล้วใช่ไหมคะแล้วเราก็ยังพบเห็ดลานะคะได้ทั่วไปในบริเวณที่มีความชุ่มชื้นนั่นเองเห็นไหมคะว่าเห็ดลานะคะมักจะเกิดขึ้นในอะไรคะตามโคนต้นไม้ตามในป่าพื้นหญ้านะคะที่มีความชุ่มชื้นนั่นเองค่ะถ้าใครตอบข้อนี้ถูกนะคะตบมือให้เลยค่ะเก่งมาก เรามาดูกันต่อเลยค่ะถ้าใช้นะคะการเคลื่อนที่ด้วยตัวเองของสิ่งมีชีวิตเป็นเกณฑ์นะคะข้อใดจำแนกถูกต้องค่ะเรามาดูตรงที่หัวข้อก่อนนะคะคือเคลื่อนที่ได้ด้วยตัวเองค่ะกับเคลื่อนที่ไม่ได้ด้วยตัวเองค่ะนักเรียนมาดูนะคะผักตบชวาเคลื่อนที่ได้ไหม เคลื่อนที่ได้ไหมคะเคลื่อนที่ไม่ได้ ไก่เคลื่อนที่ได้ไหมคะไก่เคลื่อนที่ได้นั้นข้อนี้ถูกไหมคะ ข้อนี้ก็ไม่ถูกแล้วต่อมาดูกันที่แหนค่ะแหนนะคะเคลื่อนที่ด้วยตัวเองได้ไหม แหนไม่ได้ถูกไหมคะเพราะว่าแหนเป็นพืชนะคะดอกบัว เคลื่อนที่ด้วยตัวเองไม่ได้ถูกไหมคะถูกไหมคะถูกต้องนะคะดอกบัวเคลื่อนที่ด้วยตัวเองไม่ได้แต่ข้อนี้ก็ไม่ถูกใช่ไหมคะเพราะว่าแหนทำไมคะแหนเป็นพืชต้องเคลื่อนที่ด้วยตัวเองไม่ได้ต่อมาดูกันข้อต่อไปเลยค่ะ ขอโทษค่ะต่อมานะคะคือลิงค่ะลิงเคลื่อนที่ด้วยตัวเองได้ถูกไหมคะถูกจอกค่ะก็คือดอกจอกที่อยู่ในบ่อน้ำพวกนี้นะคะคือจอกก็เป็นพืชใช่ไหมคะเคลื่อนที่ด้วยตัวเองไม่ได้ถูกไหมคะถูกค่ะนั้นข้อนี้ถูกไหมข้อนี้ถูกอย่าพึ่งขอไปดูข้อสุดท้ายก่อนกวางค่ะกวางเคลื่อนที่ด้วยตัวเองได้ถูกไหมคะเพราะกวางเป็นสัตว์เป็ดค่ะเคลื่อนที่ด้วยตัวเองไม่ได้ถูกไหมคะไม่ถูกใช่ไหมคะเป็ดต้องไปอยู่ในไหนคะกลุ่มที่เป็นสัตว์นั้นข้อนี้ก็ผิดข้อไหนถูกคะข้อลิงกับจอกถูกก็คือข้อที่เป็นคอควายนั่นเองค่ะเก่งมากเราไปดูกันต่อเลยค่ะ นักเรียนค่ะเรามาดูกันต่อค่ะในแบบฝึกทบทวนหน้าตาเป็นแบบนี้ค่ะของนักเรียนหยิบขึ้นมาเลยค่ะที่ทางโรงเรียนแจกให้นะคะหยิบขึ้นมาหรือยังนักเรียนค่ะมีใครได้ทำบ้างแล้วคะถ้าใครทำแล้วตบมือให้ค่ะเยี่ยมแต่ถ้าใครยังไม่ทำนะคะก็ไม่เป็นไรมาทำพร้อมกับคุณครูก็ได้ค่ะนักเรียนค่ะข้อที่1ค่ะยีสต์และแบคทีเรียค่ะยีสต์แบคทีเรียจัดเป็นสิ่งมีชีวิตประเภทใดคะยีสต์แบคทีเรียจัดเป็นสิ่งมีชีวิตประเภทใดคะ ใครตอบบ้างแล้ว คุณครูรู้ว่านักเรียนเขาต้องตอบถูกค่ะคือกลุ่มที่ไม่ใช่พืชและสัตว์ค่ะ นะคะข้อที่1นะคะยีสต์แบคทีเรียจัดเป็นสิ่งมีชีวิตนะคะประเภทสิ่งมีชีวิตกลุ่มที่ไม่ใช่พืชและสัตว์นะคะค่ะ ทำย่างนักเรียนเขียนคำตอบได้เลยนะคะถ้าใครผิดนะคะก็ลบนะคะแล้วเขียนให้ถูกต้องนักเรียนจะได้เอาไว้อ่านเพื่อการทบทวนนะคะต่อมา2เราใช้ประโยชน์จากจุลินทรีย์มาทำอะไรได้บ้างคะถ้าใครไม่รู้คำตอบนะคะนักเรียนเปิดไปหน้าที่17ได้ค่ะที่คุณครูได้สอนไปข้างต้นแล้วนะคะคือเราใช้ประโยชน์จากจุลินทรีย์ทำอะไรได้บ้างคะนมเปรี้ยวก็ได้โยเกิร์ตก็ได้หรือเป็นยีสต์นะคะในการเป็นส่วนผสมของการทำขนมปังมีใครตอบถูกไหมเอ่ยถ้าใครตอบถูกนะเก่งมากเลยค่ะ มาดูเฉลยกันเลยค่ะนมเปรี้ยวโยเกิร์ตนะคะแล้วก็ยีสต์ค่ะนักเรียนเขียนลงไปได้เลยนะคะต่อมาข้อที่3ค่ะสิ่งที่ไม่ใช่พืชและสัตว์คืออะไรคะสิ่งที่ไม่ใช่พืชและสัตว์ก็คือพวกอะไรคะเห็ดราจุลินทรีย์แบคทีเรียใช่ไหมคะมีใครตอบไหมเอ่ยเราไปดูคำตอบกันเลยค่ะ สิ่งที่ไม่ใช่พืชและสัตว์ก็คือกลุ่มเห็ดราจุลินทรีย์และก็แบคทีเรียค่ะนักเรียนขา3ข้อนี้มีใครถูกหมดไหมเอ่ยถ้าใครถูกหมดนะคะเก่งมากนะคะนักเรียนเขียนคำตอบให้ถูกต้องนะคะแล้วก็เก็บไว้นะคะอ่านเดี๋ยวเราจะไปเจอกันในคลิปต่อไปในข้อต่อไปนะคะในคลิปนี้คุณครูขอขอบคุณมากค่ะที่ตั้งใจฟังนะคะและถ้าใครยังไม่เข้าใจและยังฟังไม่ทันสามารถฟังย้อนกลับไปได้นะคะเด็กๆคุณครูขอเน้นย้ำให้นักเรียนฟังนะคะแล้วก็อ่านทบทวนด้วยนะคะจะได้คะแนนสอบเต็มค่ะขอบคุณมากค่ะ